มันจะมีที่นั่งใกล้คนขับอยู่นิดนึงอะค่ะ
Following all the protocols
พี่ธนัททิ้งผู้บ่าว อยู่กลางไร่เลยนะคะ ดีนะพอเดินมาได้ กำลังจะเตรียมเอาเมล็ดพืช ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวแล้วก็ข้าวฟ่าง ต่างๆนะค่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะคะ ว่ามีเมล็ดอะไรบ้าง โอ้โหมันข้าวเปลือกชัดๆเลยอะค่ะข้าวสาลีประมาณนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะคะเนี่ยค่ะงานในฟาร์มวัว กำลังจะปลูกเมล็ดพืชนะคะ ข้าวที่เรากินข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรพวกนี้ค่ะผสมปนเปกันไป แล้วก็หญ้า ขับรถก็ไม่ปิดประตูโอ้ยแต่ปีเตอร์ พี่ธนัทต้องขึ้นรถไถนะวันเนี้ย <laughs> สู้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  อันนี้เป็นคลาดนะคะทุกคนคลาดดินนะคะบ้านเราเรียกคลาดนะ ที่นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละ แบลลี่เธอไม่ยอมไปไหนจริงๆเหรอเนี่ยยืนเฝ้าอยู่เนี่ยตรงเนี้ยนะ โอ้ เขาไปไหนแต่ไหนกันหมดแล้ว โอ้ <laughs> สาวๆก็นอนอยู่เนี่ย นั่งรถไถดูวัวนะคะทุกคนโน่น บรรยากาศ โหวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> วิ่งกันใหญ่วิ่งกันใหญ่ <laughs>
The other, I understand, is the future of the livestock trade. Great talking to you all.
อุ้ยตัวอ้วน ฟาร์มเนี้ยหว่านแล้วนะคะทุกคน เตรียมไถกบเท่านั้นเองนะคะอันนี้คลาดกบนะคะคลาดดินกลบ ปลูกกันง่ายดีค่ะ คลาดดินกบเลย แบบนี้ค่ะ อันนู้นก็หว่านนะคะ ส่วนคันนี้ก็คลาด นู่นนะคะบ้าน ไม่ไกล รอบที่ 4แล้วนะคะทุกคน ไม้ต้นนี้ตายนานแล้วนะคะทุกคน รอให้เขาโค่นเอง คงได้มีการเผาสักวันหนึ่งนะคะ เนี่ยฟืนเยอะเลยเผาข้าวหลามเนาะ รอบที่ 5นะคะ รอบที่ 7ค่ะ
เขาก็มีการโรยซ้ำเหมือนบ้านเราเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะคันข้างหลังเนี่ยเขาโรยซ้ำนะคะหว่านเมล็ดพืชซ้ำนั่นเองค่ะ
คันนี้โรยซ้ำนะคะ จริงๆเขาโรยไปแล้วนะ โรยซ้ำมองเห็นเม็ดพืชอยู่นะคะ ที่พื้นนะคะ แต่ก็คงจะใช้แบบ พาดกลบแล้วเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่หญ้าจะได้หนาๆ คันโน้นก็ตามมาติดๆกำลังหว่านเพิ่มนะคะ จะชนกันไหมเนี่ย <laughs> แหมต้องมีการจอดรอเว้ย ตาปีเตอร์นี่ <laughs> ยิ้มยิ้ม happy ได้แกล้งคนอื่นนะยิ้มแฉ่งเชียว อมยิ้มนะ ขนาดไม่สบายนะเนี่ย มาแล้ว
That box fertiliser, huh?
อ๋อ
Or seed, I don't know.
อ๋ อ
Must have had some left over.
อ๋อ ไม่เป็นพืชเมล็ดพืชก็น่าจะเป็นปุ๋ยว่างั้น แต่ไม่เห็นก็เข้าไปเอาปุ๋ยเลยก็น่าจะเป็นพืชมากกว่านะคะทุกคน รอบที่ 9ค่ะทุกคน
ฟางที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านั่นแหละค่ะคือฟางที่เราปลูกกันเองนะคะก็หว่านแบบนี้ค่ะพอถึงฤดูกาลเราก็เก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็เก็บไว้แบบนี้ค่ะ
เนี่ยนะคะ การขับรถพิธนัทก็นั่ง มันจะมีที่นั่งใกล้คนขับอยู่นิดนึงอะค่ะ เบาะเล็กๆ แต่ก็นั่งสบายนะคะ นั่งสบายก้นไม่ นิ่มดีค่ะ ไม่เจ็บเหมือนคันที่อยู่ข้างหลังนะ คันที่อยู่ข้างหลังนะเจ็บ รอบที่ 11แล้ว ก็ 20 รอบนะคะ ไม่เกี่ยวไม่นับรวมตามเก็บรอยแหว่งนะคะ 20 รอบค่ะ เรามาถ่ายไร่นี้ต่อนะคะ โอ้ไร่นี้ใหญ่ ก็ยาวมากด้วย เนี่ยค่ะทุกคน นะคะบรรยากาศ ไร่นี้ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ที่สุดนะคือใหญ่มากอ่ะ เมล็ดพืชนะคะเนี่ยแหละเมล็ดพืชค่ะทุกคน ต่อจากนั้นก็ คลาดนะคะบ้านเราเขาเรียกคลาด เนี่ยกลบนะคะ ข้างล่างแบบนั้นเขาเรียกว่ากลบ นะคะ เราไม่น่ามากับเขาเลยนะ สามีเขาชวนค่ะเขาบอกเข้ามาในไร่กันไหม ทีนี้เดินกลับไม่ได้สิมันไกลอ่ะ ไร่เนี้ยกว้างมากเลยนะทุกคนอยู่ตรงเนี้ยเกือบ3 ชั่วโมงแล้วท้องฟ้าสวยมาก
See the following advertising option to create a
ไปแล้ว ฮะ สงสัยอยากกลับบ้านแล้วมั้ง นี่เรามายืนรับฝุ่นนะเนี่ยโห อันนี้นะคะให้เห็นชัดๆเลยนะคะ มาแล้วตัวกลบ ไถแล้วก็ บ้านนี้ไม่มีไถนะคะมีแต่หว่านก่อนเลย นี่ คันนี้แรง เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะ เป็นตัวม้วนม้วนม้วนทับ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยแล้วก็กลบนะคะทุกคน จะทำกันประมาณนี้ค่ะดินที่แฟนพี่นัทเขาเกลี่ยนะคะเขาเกรดอะ ที่เนี้ยเขาจะไม่มีการจะมาไถก่อนนะคะ เขาหว่านเลยหว่านเสร็จแล้วก็คลาดนะคะคลาดเสร็จแล้วก็กดทับอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่ให้เห็นภาพนะคะ ก็คือโลทับเลย
ก็เห็นหนุ่มๆเขาตั้งอกตั้งใจทำงานค่ะกะคงจะเอาให้หมดนะคะให้เสร็จวันนั้นเลยพี่ธนัทก็เลยตัดสินใจแอบกลับค่ะทุกคน <laughs> เดินระยะทางนะคะก็กิโลกว่าๆนะคะก็ไกลอยู่แหละแต่ก็เดินถ่ายรูปมาด้วยฟังเรื่องราวข่าวๆทางบ้านเราไปด้วยก็เพลิดเพลินดีค่ะ
เนี่ย พูดแบรี่เดินไปเลาะสาวๆทางโน้นอีกแล้ว แบรี่ทำไมเธอว้าวุ่นขนาดนี้ฮะ เอ๊ะ เป็นอะไร ดีนะเนี่ยลวดไฟฟ้ากั้นอยู่นั่นน่ะ มาหาสาวฝั่งนี้ค่ะทุกคนต้องดุกันหน่อย ถึงว่าสิพ่อถึงได้ตี <laughs> พ่อถึงได้ดุแน่สาวๆก็เอาเรื่องเดี๋ยวเธอ ออกมาไม่ได้นะ อย่าออกมานะ พ่อตีจริงนะ ดูเสียงดูเสียง
โน่นค่ะให้ดูเส้นทางนะคะ โอ้นี่แบรี่นะคะยืนมองอยู่ให้ดูเส้นทางค่ะเนี่ยเป็นฝุ่นฝุ่นน่ะไม่ใช่หมอกนะคะแต่เป็นฝุ่นค่ะฝุ่นจากการไถเนี่ยแหละก็ไกลอยู่นะทุกคน แบรี่เขาเพิ่งถูกสลับคอกมานะคะก็คงจะคิดถึงแม่วัวพันธุ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะก็เลยละวนอยู่เงี้ย
ดูนี่ฝุ่นตลบเลย โมโหโมโห ร้องร้อง ร้องร้องร้อง แมรี่ตอนนี้ก็มีทั้งหญ้าหมากหญ้าแห้ง มากองอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าพรุ่งนี้ คอกนี้ก็จะได้กินหญ้าหมากแล้วเพราะเมื่อวานนี้เสิร์ฟหญ้าแห้งเสิร์ฟหญ้าแห้งไปหลายวันแล้วพี่ธนัททิ้งผู้บ่าว อยู่กลางไร่เลยนะคะดีนะพอเดินมาได้